สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ช่องก้องลา Channel นะครับ จะพาทุกคนไป กับภารกิจทำฟันของก้องนะครับ ก้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีปัญหา ฟันด้านล่างนะครับ มัน เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะวันนี้เราจะไปปรึกษาคุณหมอกันว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อให้ฟันเรากลับมาสวย ก็เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเราจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไว้รอดูตอน ไปถึงคลินิกแล้วก็เราดูตอนจัดนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปคลินิกกันเลย <laughs> โอเคครับ แล้วก็มาถึงคลินิกแล้วนะครับมาถึงแล้วก็ต้องกรอกสปอร์ตผู้ป่วยในการรักษาทันตกรรมกันนะครับเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ ก็หลังจากที่กล้องเอ็กซเรย์เสร็จแล้วนะครับก็จะมาดูนะครับว่าก็มีปัญหาตรงไหนบ้างพี่หมอก็สำรวจดูช่องปากว่าตรงไหนที่ต้องจัดต้องดึงหรือต้องทำยังไงกันบ้างนะครับหลังจากนั้นคุณหมอก็ ดูแลและก็แบบ แนะนำนะครับเกี่ยวกับการจัดฟันว่าต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนการทำและก็ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าต่อไปเราจะมาทำฟันยังไงครับไปกันเลย Say hi สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้เราก็จะเป็นวันที่เราต้องไปเคลียร์ช่องปากและก็ติดเหล็กได้เลยนะครับพี่หมอบอกว่าสามารถเคลียร์ช่องปากและก็สามารถติดเหล็กได้เลยในวันเดียวกันนะครับวันนี้ก้องก็ลงคิวนะครับว่าจะไปติดเหล็กกันนะครับเดี๋ยวค่อยรอดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับก้องก็จะใส่ยางฟันสีอะไรดีนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปคลินิกกันเลยครับ ก็ถัดมาอีกนะครับเราก็ได้เวลาทำฟันแล้วตอนนี้พี่หมอกำลังเคลียร์ช่องปากแล้วก็จะทำการติดเหล็กให้กล้องนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณหมอทำหน้าที่กันก่อนนะครับ เริ่มครับตอนนี้ก้องก็ทำการติดเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ที่ก้องเข้าไปคลินิกก็จะมีเคลียร์ช่องปากนะครับแล้วก็อุดฟันขูดหินปูนแล้วก็ติดเหล็กนะครับวันนี้ก้องก็เลือกเป็นสีเทานะครับ สีมันก็จะคล้ายกับ bracket หน่อยนะครับ ครับพี่ๆเขาวันนี้ก็ครบ7วันแล้วนะครับที่ก้องได้ไปติดเหล็กฟันมานะครับก็เริ่มจะใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็เริ่มจะชินกับ ตัวเหล็กที่อยู่ในปากแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับในการจัดฟันก็สามารถเข้าไปปรึกษาพี่หมอได้นะครับที่ Mr. Dentist นะครับทางเพจนี้สามารถทักเข้าไปหาแอดมินแล้วก็ เข้าไปปรึกษาทางคลินิกได้นะครับว่าฟันของเรามีปัญหาส่วนไหนบ้าง ต้องจัดตรงไหนบ้าง ต้องแต่งตรงไหนบ้างนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับ จัดฟันต้อง Mr. Dentist นะครับ บ๊ายบาย